ดูชาวประมงริมฝั่งพี่น้อง มีสองเซียนนะสองเซียนนั่นนะ มีเจจิตลินนะ กับแชมป์ โฟกัสคู่นะคู่นะโอ้
จอกแพ้ กระดังเปียดเส้น
กระโดดคักเถอะ
แชมป์นี่มันรวดหัวไหมแชมป์รอดไหม
รอด ดึงรอดรถ
เดี๋ยวจะประกอบฉากประกอบฉากไม่ต้องประกอบฉากประกอบฉากนี่เลยประกอบฉากนี่เลย นี่เลยพี่น้อง เนี่ยซูมกลับครับผม บ่อนี้บ้านดอนเกษตรอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับผม
รอดดีวะสิเสียงรอด
เอ้ยซ้ายขวา เอามา
ท่านบ่มีป่านี่เป็นอันใด มึงก็บ่เอาเบิดก้อนกูครับโคตร
ประกอบฉากนะประกอบฉากเซนปอนสปอนแหแดงผมว่ามีพี่น้องมีพี่น้องมีประกอบฉากตีตัวแหงอ่ะ โอ้โอ้โอ้ ยี่สกพี่น้องยี่สกนั่น นั่นนั่นแม่ลงฝั่งไปหาเซนปอนมาเลย กลางบ่อ เนี่ย กลับมาหาพระเอกต่อนั่นคือเซนแชมป์ เอ้ยอะไรอ่ะ กระโดดอ่ะกระโดดอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องแป๊บนึง นี่เลยนี่เลย
ว่าไง
ฮึดนั่นแหละมันไหมมันไหมดูหน่อย
แม่ก็โอนให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่เลยพี่น้องเลย
โทรไปหาแม่ที่แม่
คู่นะเจเจลินนะ vs กับแชมป์
ก็ไปดูสิล่ะ
สู้กันสู้กัน
โทรไปหาแม่หน่อย
ครับนั่นเลยโอ้โหไผ่พี่น้องไผ่ไผ่ไผ่ ปัดชึง แป๊บนะ ส่วนเจเจลินนะผลักตัวขึ้นไปบนแพรนะ ฮึด ตัวบักยายขึ้นมาให้น้องดุนแน่ ฮึดแชมป์แชมป์แชมป์ แชมป์แชมป์ขึ้นขึ้น
ผมเนี่ยไปนี่นะ
แชมป์แชมป์แชมป์ปื๊ดแหม่หน้าตาหล่อล้อมาดแบนกัน ปื๊ด
แม่น
ปื๊ดปื๊ด โอ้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 พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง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  โอ้โอ้ โอ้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  โอ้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 โหปลานิลเนี่ย <laughs> ปลานิลไส้สวยฮะเนี่ยมาสัก ใกล้เคียงโล70-80 ขีดประมาณนี้ ฉากนี้ เอาทิม เจนะเจนะเจนะ เจหน่อยนะเจหน่อยเจหน่อย เจนะแต่เพราะว่าผืนนี้นะยังไม่ลงฝั่งนะเนี่ย ได้พี่น้องครับผมโดนบังโดนบัง เจใช้ผืนลงฝั่งก่อนเนี่ย ใช้ผืนลงฝั่งเปล่า ไม่ใช่นะพี่น้องเดี๋ยวตามอีกนะ ขังไว้ก่อน โอ้ขังไว้ก่อน ถุงอะไรครับเนี่ยถุงอะไรถุงอะไร ถุงอะไรครับถุงอะไรครับถุงอะไรครับ โอ้โอ้โอ้ถุงอะไรครับถุงอะไร ปลาปลาปลา ครับพี่น้องเทเลยเทเลย เทโชว์เห็นตัวด้วย นั่นแหละ นั่นแหละพี่น้องครับผม ปลานิล ปลานิล ยี่สกเหลืออีกไหม แชมป์เหลืออีกไหม น้ำด้วย <laughs> โยนมาสวบบุ่ม เนี่ย ตามไปดิพี่น้องตรงนี้อยู่ระหว่างประกอบฉากนะ เดินคลิปไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะให้ ดูในส่วนของ เจเจลินนะฮะ เจ้าผืนที่เขาลงฝั่งนะครับพี่น้องดูก่อนสามแพนะสามแพนะ นี่นะ นี่นะฮะ เสื้อเทานะครับ ฝั่งนู้นนะ ตอนแล้วก็มาเป็นดุกครับผม สามแพเลย อย่าเห็นภาพนะส่วนเจนะครับยังไม่ขึ้นนะผืนลงฝั่งยังนะ บึ๊บดุกเป็นไงว่างเปล่า ปืดปืดเป็นไง เป็นไงครับเป็นไงปืดปืดตอน โยกเขย่าตีตัวแรงปืดปืดเถียงกันนาน ปืดชึงหมดแล้วนะซูมหมดแล้วนะ ปืดโฟกัสคู่ดีกว่านะ ปืด โฟกัสคู่มุมซ้ายขวาเลย ปืดตอนแหฟ้าทำงานขนาดไหนตอนมีไหมตอน มีไหมไม่มีพี่น้องกับผมมาทิมนี่ดอก นี่เลยนี่เลย ปืด ปืด นั่นเลยนั่นเลยยืดแล้วยืดแล้วยืดแล้วแหวข่าวทำงานหรือเปล่า ประกอบฉากได้ดีไหมพี่น้องมีประกอบฉากมีป่านินสองพี่น้องซูมกลับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เจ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 ผืนลงฝั่งก่อนเนี่ยผืนลงฝั่ง10 เซนรอดหมด แป๊บหนึ่งพี่น้องนี่เลยอะไรนะอะไร แม่บึกตายฝั่งเนาะหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว มีนับสองหรือเปล่า มีนับสองไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะ เจครับเหลือหรือเปล่าเลยเจ เจเหลือไหมเจ ยังได้ยังได้ เห็นนะครับนะครับประกอบฉากหน่อยประกอบฉากหน่อยแป๊บหนึ่งพี่น้องด้านซ้ายด้านซ้ายนี่เลย แชมป์แชมป์แชมป์ ลุ้นแชมป์หน่อยลุ้นแชมป์หน่อย โอ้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 ยัง <laughs> ปึ๊ดปึ๊ด แชมป์เป็นไงแชมป์เป็นไง ยืนยางแชมป์ แชมป์ยืนยาง ยังพี่น้องขอเวลาท่านหน่อยยืนแล้วปื๊ดแหวขาวปาดปื๊ด ปื๊ดจึง ยังพี่น้องยังปื๊ดประกอบฉากได้ดีหรือเปล่ามีไหมมีไหมไม่มีส่วนกลับ มาส่วนเจแล้วฮะเจเหรอ เจเจเจกี่ตัวเจเหลืออีกไหมฉากเนี่ย เจมีเหลือไหมครับ ยังพี่น้องรอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวประกอบฉากประกอบฉากอะประกอบฉากประกอบฉากประกอบฉาก ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนี่น้องประกอบฉากเนี่ย โอ้ ประกอบฉากหลายเลย <laughs> เป็นปอนแหแดงๆเนี่ยประกอบฉากให้น้อย ทำงานยังไง ปื๊ดปื๊ดยังมีไหม มันจะอะไรพี่น้องมันจะไหม มีหรือไม่มีครับจะมีหรือไม่มีพี่น้องเลยจะมีหรือไม่มี ปื๊ดประกอบฉากวานสวบบึง ทางนี้ทางนี้นี่ซ้าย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  ซ้ายนี่พี่น้องซ้ายนี่เลย นี่ดู นี่ ช่างอาร์ตขอไปฮะเซียนอาร์ตทับลัง นี่เลยนี่เลย จะมีอีกเยอะพี่น้องประกอบฉากได้แป๊บนึง ปื๊ดปื๊ด ฉากไหนตัวขึ้นมาแล้วก็จะปิดคลิปพี่น้อง <laughs> ปื๊ดปื๊ดอู้น่าลุ้นนะน่าลุ้นไหนพี่น้องนี่นี่นี่น่าลุ้นกว่าพี่น้องนี่น่าลุ้นกว่านี่เนวินชิดชอบ เนวินชิดชอบพี่น้องตัวจริงหรือตัวสำรอง ตัวจริงหรือตัวสำรอง ได้ด้วยได้ด้วยพี่น้องนั่นโอ้โอ้กลับมาหานี่อาร์ตก็ได้เด้อปลาบึกพี่น้องเลยนั่นแหละอาร์ต ทับลังโคราชขอบคุณครับสำหรับการรับชม เจอกันอีกคลิปใหม่ๆเลยครับพี่น้อง